เป็นพี่น้องกับไปเลยค่ายพี่น้องไปใส่โตเร็วมาใจ พี่น้องในรวมบุญซึ่งสร้างพระพุทธศาสนา เราวันนี้เราต้องจัดงานเก้าปีตามรอยตาปีสองสิบเอ็ด เปลี่ยนถือมาไล่รอบแล้วครับสองห้ามั่งสองสิบเอ็ดมั่งเจ้าต่อต่อมั่งครับสำหรับการเมืองการเป็นนักการเมืองแล้วครับนี้มีเหนื่อยครับ ว่าคุณต่อมาซีรีครับวันนี้จัดงานกราบจากปีกาอาอาไม่พอกับเพื่อนฟองน้องปีศิลปินปืนบานนั่งลุงโนราเพลงครับ นะครับนุ่มลมเลย คนรวยใจดีเศรษฐีใจบุญนี่จัดกันมานะครับให้พี่น้องกินฟรีมาดูแม่ชาติกันแล้วไหมครับ เบาบางไปแล้วยังมีเมกาวันนี้ครับพี่น้องครับเป็นระเบียบเรียบร้อยครับวันนี้คุณผีจุมาจากเจ้าอวดศิลปินคุณแม่ นะครับกับมาทางคุณอาจารย์นันทนาจากพวกนี้กลับนะครับทางดูมาดูรากันก่อน นะครับสวัสดีครับ นะครับคือ น้องกูโซบอกว่าไม่ต้องส่งไส้ครับงานนี้เกิดจากคุณสโลบายครับสร้างคนที่ไม่มีไส้อยากได้ต้องช่วยกันทำไม่มีเรื่องช่วยให้กำลังใจ แล้ววันเสาร์นะครับป้าต้มลามาคืนกับถูไม้นะครับนะ ก็ออกจากโรงเรียนเทซ่าพุ่มครับต่างต้มต่างข้าวข้าวต้ม พี่น้องเออสารไปใจครับ บริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้าศรีธรรมโศกราชตอนนี้พี่น้องครับไล่คนขึ้นขึ้นไปกราบไปข้อพร มาดูข้ออะไรกันบ้างครับ นะครับอ่าตอนนี้เราเสร็จแล้วน้องแป้งครับที่มาน้องแป้งครับและมินิไลแอนซาวเลยมินิไลแอนซาวชุดพระเจ้าศรีธรรมโศกราช นะครับ ท่านนายกชาวเส้นพงอยู่ได้ครับ โนนาโซ่นะครับโนอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดมีแต่ตัวคนสีดำทีมงานของครัว อาการร้องไปนะครับมีที่นั่น นะครับไม่อยู่ นะครับนี่คือวัฒนธรรมของ
นะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านใหญ่มาไม่นะครับมารับงานไม่ได้ช่องสามวันนะครับท่านวิโรจน์วิวะรังสรรค์นะครับกับนายกโลกาชาติและกาอดีตท่านผู้ว่าสวัสดิ์ นะครับถึงท่านเป็นอดีตผู้ว่าเมืองนครศรีธรรมราชนะครับและกาคุณต่ออาภาสิริ นะครับตลอดถึงผู้เช่า นะครับแต่กาน้องไข่นุยนะครับการงานที่เกิดมนะครับในการจัดงานนะครับมีแนวความคิดดีที่สร้างสรรค์พี่น้องที่เคารพครับวันนี้ ไล่ควายรวมมือกันถ้าไม่มีคุณต่อไม่มี ครูเจ้าและก็ไม่มีบ่าวไข่นุยเรานะครับและกาปักผัวใกล้ไล่ฐานคณะกรรมการที่ได้จัดงานวันนี้นะครับก็งานก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับก็ไปข้อผมนะครับไปข้อผมว่านายกจังหวัด เราจัดการเป็นสิริมงคล นะครับข้อชายสถานถีส่วนที่ธรรมโศกและก็จะได้บวงสรวงได้กราบไหว้พระเจ้าที่ธรรมโศก ผมก็พอได้ยินคำพูดปนันก็อนุมัติทันทีครับอนุมัติทันทีถือว่าเป็นงานสิริมงคลของชาวนครศรีธรรมราช พี่น้องที่เคารพครับผมตั้งใจแนวแนว่าทำปันพลือก็ได้ ให้ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยพบแต่ส่วนบุญส่วนกุศล อย่าให้พบความทุกข์เลยเมื่อเดียวอาทิท่านจิตเลยครับว่าทุกสิ่งเนี่ยก็คือพระเจ้าศรีธรรมโศกเนี่ยปัดเป่าไปให้หมดเลยครับ เพราะเราอยากจะทำงานไม่มีอะไรมากับว่าชีวิตที่เลือกเผื่อเมืองคอน ตั้งใจตรงนั้นครับไม่ได้ว่านะครับผมจะตกแต่งตะลิ่งให้สวยงามแต่ของวัดสะพานราเมศคือคลองทับพี่น้องที่เคารพครับตั้งแต่พันดวงครับพี่น้อง นี่คือผมตั้งปฏิญาณไว้ปนั้นและการเศร้านั่นก็คือที่วัดพระบรมธาตุนะครับซ่องสามเศร้านั่นวันนี้ออกแบบเสร็จแล้วรอเพียงแต่ว่าประกวดราคาเท่านั้นเองนะครับเป็นไฟเศร้าดวงใหญ่สว่างสวัยพี่น้องที่ไปไหว้พระธาตุกลางค่ำกลางคืนเหตุที่ผมทำปันนี้พี่น้องครับผมก็ขอรบกวนพ่อแม่พี่น้องนะครับตรงนี้ว่า ให้ฐานเนี่ยนะครับ ประสบความสำเร็จทุกประการ
เขาเข้าทะลุหรือว่า พี่น้องที่ว่าผ่าขนมผ่าอะไรอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เข้ารวมมาก็ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณพี่น้องทุกคนที่มานะคะ
เรียกผมมือสลามครับพี่น้องครับวันนี้คุณต่ออาภาสิริขอบคุณพี่เจิมขอบคุณทุกคนเลยนะครับบนเวที
ในนามอาภาสิรินะครับ เว็บไซต์นะครับแล้วก็ Facebook นะครับ
นครพระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถขยายอาณาเขตได้ครอบคลุมเมืองบริวารทั้งหลาย เมืองบริวารทั้งหมดต้องส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายแก่เจ้าผู้ครองเมืองนครศรีธรรมราช อันประกอบด้วย เมืองสายบุรี ใช้ตราประจำเมืองเป็นหนูปีชวด เมืองปัตตานีใช้ตราประจำเมืองเป็นวัวปีฉลู เมืองกตราประจำเมืองเป็นกระต่ายปีเถาะ ปัจจุบันเป็นรัฐหนึ่งในประเทศมาเลเซีย เมืองไซบุรีใช้ตราประจำเมืองเป็นงูใหญ่ปีมะโรง ปัจจุบันเป็นรัฐหนึ่งในประเทศมาเลเซีย เมืองพัทลุงใช้ตราประจำเมืองเป็นงูเล็กปีมะเสง เมืองตรังใช้ตราประจำเมืองเป็นม้าปีมะเมีย เมืองชุมพรใช้ตราตราประจำเมืองเป็นลิงปีวอก ปัจจุบันเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองสะอูเหล่าใช้ตราประจำเมืองเป็นไก่ ปีระกา ปัจจุบันคืออำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองตะกั่วป่าใช้ตราประจำเมืองเป็นสุนัขปีจอ ปัจจุบันคืออำเภอตะกั่วป่า คลื่นทะเลได้ซัดเอาผ้าแถบผืนหนึ่งมาติดที่ชายหาด ซึ่งมีลายภาพเขียนพุทธประวัติที่เรียกว่าพระบท ชาวปากพนัง จึงนำผ้าพระบทไปถวายพระเจ้าศรีธรรมาโศกราช พระองค์จึงทรงรับสั่งให้หนึ่งจากเมืองหงสาวดี มีความตั้งใจจะเดินทางไปลังกา เพื่อนำผ้าพระบทนี้ไปบูชารอยพระบาทพระพุทธเจ้า แต่เรือโดนพายุพัดมาติดฝั่งชายหาดปากพนังเสียก่อน พระองค์ทรงเห็นว่าสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ ดียำประวาย สืบทอดกันมาจนถึงยุคสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ภาพบริวาร ที่สมมุติและพระจันทร์ กระดานแผ่นที่สองคือพระธรณี และซึ่งสมมุติเป็นพระอิศวรมาเยี่ยมโลกของพระอิศวร เป็นการประสาทพรให้มนุษย์มีความสงบสุข และช่วยคุ้มครองโลกให้
ค่ะ
เก้าปีตามรอยใต้แล้วก็คุณต่ออาภาสิริ
น่ารักม
ครับ
จริงๆแล้วจะบอกพี่น้องว่าวันนี้เป็นงานแก้บนก็ได้
าก ใช
ครับ
แต่เนื่องโอ่กาสเราจัดงานกราบเจ้าเมือง
ค่ะ
เราต้องใช้คำว่าสมโภช
อ่า
สมโพ
นะครับสมโภช
ธนะคะ
อีกสักครู่หนึ่งก่อนดูมโนราเราจะมีเพลงกราบเจ้าเมือง
ครับ
ผมจะนำเรียนพี่น้องนิดหนึ่งว่าเพลงนี้หลังจากครูเชาเดินทางมาหลายปีไปถามผู้รู้นักวิชาการปราชญ์ท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่น
อย่างเช่นท่านใดบ้างคะ
อาจารย์ฉัตรชัยสุกการคุณสุธรรมชยันเกียรติอาจารย์จำรัดเพชรทัพอาจารย์สืบพงษ์ธรรมชาติ
โอ้ ค่ะ
ครูสมหมายเรืองรัตน์อาจารย์หลายอาจารย์ครับ
เยอะมากค่ะ
ไปถามพี่ชลอเชียนใหญ่พ่อกำจัดพ่อไวไปถามไปทั่วหมดเลยนครศรีธรรมราชเมืองนี้มีที่มานับได้ทั้งหมดเจ็ดยุค
อ่า
เจ็ดยุคด้วย
ครับ
งวดหน้าพี่น้องซื้อไปเลยนะครับเจ็ดบนแล้วก็เจ็ดล่าง
กัน
ไม่ต้องงวดหน้าแล้วครับพรุ่งนี้แหละครับ
แหม
แล้วก็แล้วก็อันนี้เก้าปีใช่ไหมครับ
นะครับ เก้าปี
เก้าปี
เออเลขเก้าก็น่าจะมา
<laughs> แล้วก็บอกพี่น้องว่าหลังจากได้เนื้อหามาครูชาวเขาทะลุให้น้องชายชื่อสมพงษ์วงลูกลักเขียนเพลงนี้
โอ้
ครับ
พี่สมพงษ์
สมพงษ์บอกพี่ครูชาวผมแต่งไม่ได้เพลงนี้มันสูงเกินไป
อ๋อ
บอกสมพงษ์ว่าน้อง น้องจุดธูปสามดอก
ครับ
ค่ะ
บอกพ่อแล้วเขียนเพลงนี้
อ
อ่า
นะครับ
ืม
น้องสมพงษ์เขียนเพลงนี้ได้ยี่สิบแปดนาทีท่านผู้มีเกียรติครับ
ยี่สิบแปดนาทีเขียนเสร็จเลย
เสร็จโทรศัพท์กลับหาครูเชาครูเชาส่งให้ไปหาอาจารย์ออสลูกโนราตบมือสักครั้งครับ
ตบมือให้กับอาจารย์ออสค่ะ
ยืนหน่อยฮะยืนหน่อยฮะถอดเสื้อถอดเสื้อเลยครับถอดเสื้อเลยครับถอดถอดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนหรือยังครับยืนหรือยังครับ
ยืนแล้วยืนแล้ว
เอายืนแล้วใช่ไหมครับ
แรงกันจริงๆเลยพวกสองหนุ่มนี้
อาจารย์ออส ทำดนตรี
ค่
ครับ
พี่น้องเชื่อไหมครับวันที่ไปร้องเพลงน้องเดี่ยวลูกทุ่งวัฒนธรรมมาร้องเพลงอาภาสิริ
ะ
อ่า
ยืนอยู่หน้าห้อง
อืม
สมพงษ์เปิดเพลงกราบเจ้าเมือง
ค่
ครับ
หนังน้องเดี่ยวตบมือสักครั้งได้ไหมครับ
ะ ขอเสียงดังๆเลยค่ะ
น้องเดี่ยวบอกว่าพี่ครูเชาครับผมร้องเพลงนี้ได้ไหมครับ น้องเดี่ยวร้องเพลงกราบเจ้าเมือง
โอ้
อืม
และวันนี้พวกเราทีมงานชาวคณะน้องปาล์มพร้อม วี ที อาร์ ไหมครับกราบเจ้าเมืองพร้อมไหมครับไม่พร้อมโดนเลยนะครับ
พร้อมไหมคะ
ถ้าพร้อมฉายเลย สี่ สาม สอง หนึ่งขอเสียงปรบมือสักครั้งครับดูเพลงกราบเจ้าเมืองครับ
ชาวเมืองนครกราบขอพรเจ้าเมืองเก่งกาจ นครศรีธรรมราชประวัติศาสตร์จารึกยาวไกล ชุมชนดังเดิมชุมชนรัฐถึงศรีวิชัย สืบทอดผ่านหลายสมัยศูนย์รวมใจคนเมืองนคร รัฐอิสระ ที่มาศรีธรรมโศกรุ่งเรืองดังไกลทั่วโลกศรีธรรมโศกศูนย์รวมศรัทธา พระธาตุยอดทองเงนมองไกลลีดสุดฟ้า สิบสองนักสัตว์ที่มาผ่านเวลาลือคานนานไกล ก้มกราบขอพรคนคอนวอนไหว เจ้าเมืองทุกยุคสมัยโปรดจงได้คุ้มเกล้าเกศา ความเชื่อสืบสานจากโบราณเล่าขานผ่านมา เจ้าเมืองทุกเจ้าพระยาปกป้องลูกมาด้วยบารมี หัวเมืองเอกผ่านถึงประเทศสรา เจ้าเมืองนครเปรื่องปราดทรงสามารถพระปรีชา มี อาณาจักรไทยศูนย์รวมใจมาถึงวันนี้เจ้าเมืองแห่งนครศรี หลายยุคนานปี คือที่รวมใจ ก้มกราบขอพรคนคอนวอนไหว เจ้าเมืองทุกยุคสมัยโปรดจงได้คุ้มเกล้าเกศา ความเชื่อสืบสานจากโบราณเล่าขานผ่านมา เจ้าเมืองทุกเจ้าพระยาปกป้องลูกมาด้วยบารมี หัวเมืองเอกผ่านถึงประเทศสรา เจ้าเมืองนครเปรื่องปราดทรงสามารถพระปรีชา มี อาณาจักรไทยศูนย์รวมใจมาถึงวันนี้เจ้าเมืองแห่งนครศรี หลายยุคนานปี คือที่รวมใจ
ถ้าพี่น้องทุกใจตบมือดังๆสักครั้งได้ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเพลงนี้ยังไม่พอนะครับไอ้โทษอาจารย์ออดลูกโนราเพราะว่าเพลงนี้มันต้องมีมงทับชิงมีปีโนรา
ค่ะ
อาจารย์ออดเอาปีไม่รอดเพราะว่าไปทำธุระอยู่ที่ เชียงรายวันเสาร์นี้ได้ฟังไหมครับเสาร์นี้ครับเสาร์นี้ทันไหมครับ วันเสาร์นี้ทันไหมครับ ทันนะครับไม่ทัน
บอกบอกอาจารย์นิดว่าวันนี้วันฮัทเร็วนะครับ
อ่าตอนนี้พี่น้องครับหลังจากฟังเพลงไปแล้วมีหลายคนอยากได้เพลงนี้ถ้าใครอยากได้เพลงนี้พี่น้องครับเป็น วี ซี ดี นะครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ค่ายนะครับน้องครูเช่าจะปั๊มให้
อ๋อ
ไปรับได้สำนักงานครูเช่า
ปั๊มให้
ปั๊มให้เลย
ให้เลยนะคะมีลิขสิทธิ์เรียบร้อย
ครับ ให้ครูจูเป็นคนจ่ายตัง
โอ
ขาปั๊ม
้ เอ้ยแต่ว่านั่งตรงกลางนั่งใกล้ๆคุณต่อนี้รู้สึกว่าจะน่าคุ้นๆนะสวัสดีค่ะหัวหน้าวง
หัวหน้าวงหัวหน้าวง
แม่แต้วค่ะแม่ของคุณชาวขอเสียงปรบมือกับแม่แต้วหน่อยค่ะวันนี้มาด้วย
สีน้ำเงินเหรอครับ แม่ครับวันนี้ วันนี้ไม่เล่นแคงเหรอครับ
เออ
เห็นว่างมา
อะไรอะไรนี่เอาถ่ายทอดสดนะ
นะครับพี่น้องครับวันนี้ไฮ
อะไร
เขินพูดไม่ออกแม่มาดู
นี่ลูกเป็นหัวหน้าวงครูเชาโช
ค่
ครับ
แม่ก็เป็นหัวหน้าวงเหมือนกันครับ
ะ
อ่า
หัวหน้าวงอะไรกัน
วงไผ่ตองครับ
เฮ้นินทาแม่ซึ่งซึ่งหน้าเลยทีเดียว
ไม่แม่จะมีความสุขครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับอย่างนี้ไปเราพักเวทีแป๊บหนึ่ง
ครับ
อ่าเพื่อจะ
เป็นว่วงเวลามโนราแล้ว
อ่า
วันนี้น้องออฟดอกฟ้าอาสยามก็มานี่โชว์โชว์
ไหนน้องออฟ
ไหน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 
นี่โชว์นะ
น้องออฟโชว์ตัวหน่อย
ไหนไหน
นี
ดอกฟ้า
่
โอ
อาสยามโด่งดังแล้วน้องออฟของเรา
้
ยังมีรับบินไพรวันตลกผีน่ารักมากันมากมายนักร้องศิลปินหนังตลกมโนราหลายคณะด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณพี่ไข่นุ้ย
ครับ
พี่ชายครูเชาขอบคุณอาจารย์ทวีพลายด้วงที่เหนื่อยมาก
มาให้กำลังใจด้วย
ขอบคุณดาบตำรวจชัยยศคงสุวรรณจากตชดที่มาช่วยกันจัดงาน
อย่าลืมอย่าลืมคนออกร้านด้วยวันนี้สี่สิบห้าสิบต้องขอบคุณเยอะ
เหนื่อยครับ
ผู้ใหญ่ชะลอฝากบอกมาขนมจากที่เอาไปทานอาจจะยังไม่สุก
แยะ ทำไมคะ
เพราะคนเยอะมากหลายคนก็รีบเอาแล้วก็ไปย่างต่อที่บ้าน
ขนมจากผู้ใหญ่ชะลอนะกินเหนียวมากเลย
ค่ะ
เออ
ติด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 
ติดอะไรครับ
ติดมือครับ
แล้วก็ยังมีข้าวต้มเลยครับเมื่อกี้ต่อคิวกันยาวมากไม่แน่ใจ
ครับ
นะคะ
ว่ายังมีหรือเปล่า
เอานี้ดีกว่าครับเราพักแป๊บหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เวทีจากนี้ไปจะให้น้องชายนายไข่เลี่ยมมารำมโนราถวายเจ้าเมืองนคร
อ่า ครับ
พร้อมกับออกพรานเต็มรูปแบบ
แล้วก็ฝากบอกมานิดนึงครับคุณชาวตอนนี้
ครับ
ว่า
ห้องน้ำเคลื่อนที่ของเรานะครับได้เคลื่อนที่มาอยู่ด้านหลังเวทีเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะ
รถสุขาจากเทศบาลเมืองปากพนังขอบคุณนายกคนดังชัยนรงค์สวัสดีนฤนาถไปด้วย
มาไกล
ครับ
เอื้อเฟื้อรถสุขามาหนึ่งคัน
เลยทีเดียว
พอท่านขึ้นไปนั่งเต็มรถรถของเราก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเพื่อให้ท่านทำธุระให้เสร็จแล้วจะกลับมาส่ง
ค่ะ จริงเหรอ
ก็รถสุขาเคลื่อนที่ไงครับ
โอ้
เอา
เออ
รอบนี้น้อมจิตน้อมใจพี่น้องท่านผู้มีเกียรติอยู่ที่นี่และพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ
อ่ะ ครับ
ค่ะ
เรามาชมมโนรา
ตอนนี้พร้อมแล
สุดยอดมโน้ราพร้อมหรือยังอาจารย์
ว พร้อมไหมคะ
สองนาที โอเคโอ้โห
โอเค อาจารย์ช่วยช่วยทำสัญลักษณ์มือใหม่เนี่ยเราต้องไปเรียนรู้กันใหม่
รอย นี่มันบอกโอเค
โอเคสอง
ไอเราก็นึกว่าสองที
โอ้ย
เอ้ารอบนี้รอยยิ้มสักครั้งเสียงปรบมือดังๆต้อนรับสุดยอดมโนราไข่เลี่ยมลูกโนราวิเชียรสอนชัยครับ
เชิญชมค่ะ